เอาละมาดูเมื่อกี้ได้ไปละ5คะแนนใช่ปะข้อเขียน ต่อไปมาเจอแบบเลือกตอบ 30 ข้อ 15 คะแนนทำอย่าง The Fast อะความเร็วอะไรนะ ความไวเป็นเรื่องของปีศาจใช่ปะเอ้ย พูดไปเรื่อยนะคะเหมือนกันค่ะออก2บท อัตราส่วนตรีโกณมิติ 20 ข้อ ทฤษฎีวงกลม 10 ข้อนะคะซึ่งอัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยก็จะเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ความรู้ไซน์คอสแทนโคเซกเซคคอสหาค่าไซน์คอสแทนบวกลบคูณหารบลาบลาว่าไป หาองศาจากตารางหาค่าของมันมีโจทย์ปัญหานิดหน่อย อารมณ์นี้นะคะมันเริ่มเลยทฤษฎีวงกลมด้วย ก็คือหาความยาวด้านหาขนาดของมุมอารมณ์แบบนี้นะคะ อันนี้จะไม่ทำให้ดูทั้งหมดนะ เป็นแนวมา ทบทวนกันไปนะคะเริ่ม ถ้าพิจารณาที่มุม Q เราจะเรียกด้าน PR ว่าอะไร จิ้มมุม Q ค่ะ บอกแล้วลากมา ตรงข้ามก็คือตรงข้ามมุมเลยลูก PR เป็นด้านตรงข้ามมุม Q ตรงข้ามมุม Q ต่อไปแล้ว PQ เหรอคะ เอาดูสิ PQ มันอยู่ตรงข้ามมุมอะไรนี่ มุมฉาก เพราะฉะนั้น PQ เราก็จะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ ตรงข้ามมุมฉาก แล้วให้ไปเดา เอ้ยไม่ต้องไปเดาหรอกไปดูแล้วกัน ไปตอบเองว่า QR จะเรียกว่าด้านอะไร นะคะ ไปตอบมา แล้วต่อไป โอ้โห ง่ายปะ เนี่ย ออกข้อสอบมี โอ้ย ง่ายเกิน เอาจากตรงนี้ ให้หาลายไซน์คอสแทนโคเซกเซคคอตของทั้ง Q และ R นะคะ ก็ไปทำเอาไซน์คอสแทนข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดลองดูซิ ฉันลองดูไซน์ R เอา cos R ดีกว่าไซน์ข้ามฉาก cos เลยลูกชิดฉากมองมุม R มุม R อยู่นี่ R อยู่นี่ เนาะ cos ใช่ไหมเราจะหา cos R คือข้อนี้ ชิดฉากชิด R อยู่นี่ ฉากอยู่นี่ ก็จะเป็น 40 ส่วนอะไรลูก 40 ส่วน 41 นี่แบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไปอุ้ยอยากได้ cot R ค่ะ cot R cot R ลองดูซิ cot R คืออะไร cot R ถ้าเราจะได้ cot เราก็รู้ tan ใช่ป่ะ เพราะ cot มันเป็นส่วนกลับของ tan tan คืออะไรนะ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดใช่ป่ะ tan คือข้ามชิด ข้าม r คือ 9 ชิด r คือ 40 เพราะฉะนั้น cot ก็จะเป็น 40 ส่วน 9 เพราะว่า tan คือ 9 ส่วน 40 อารมณ์แบบนี้ อารมณ์แบบนี้ เน้นย้ำสำคัญ sin cos tan ต้องได้ แล้วต้องรู้ด้วยว่า sin กับ cosec cos กับ sec tan กับ cot โอเคนะ อ่ะ ต่อไปนอกนั้นทำเองนะคะ ไปหัดทำ ในที่นี้เราอยู่ตัวอย่างกัน เขาบอกว่าจากรูปจงหาค่า cos c กับ cot c ฮัลโหล c อยู่นี่ จิ้ม จิ้ม c แบบ จิ้ม c นะ cos คือ ไป เริ่ม ข้าม นี่ได้แล้ว ฉาก เห็นปะ ตรงข้ามมุมฉาก อุ๊ย แสดงว่าด้านนี้ชิด ชิดเรารู้ไหม ต้องหา cos เนี่ย cos คืออะไร ไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉากใช่ปะ ชิดฉาก เอ้า ไม่รู้ชิด แต่ทำไมคะ เราทบทวนไปแล้วว่าถ้าเจอรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มี3มี5 เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งคือเท่าไหร่ 4 ค่ะ ตอบได้เลย ตอบได้เลย ด้านนี้ยาว 4 เนี่ย อันนี้ยาว 4 เพราะฉะนั้น cos ได้ชิดฉากไปดูที่ชิด 4 ชิดฉาก 5 4 5 4ส่วน 5 โอ้โห ข้อเดียวเลย มีข้อเดียวเลยตอบเลยค่ะ 4ส่วน 5 และ 4ส่วน 3 แค่นี้เอง โจทย์ไม่หลอกด้วยประเด็น นี่ถ้าเป็น ฉันว่าฉันพลาดแล้ว ฉันน่าจะเอาโจทย์มาหลอกด้วย เดี๋ยวว่า ไปต่อข้อถัดไป ข้อ 4 ข้อใดไม่ถูกต้องนะ ย้ำฉันขีดเส้นมานี่ ไม่ถูกต้อง เอาไปดูนี่ไง ไซน์คืออะไรลูก ข้ามมุม A ส่วนข้ามมุมฉาก ถูกต้องเห็นปะ ผ่านไป ต่อไป tan A tan คืออะไรลูก ข้ามชิดถูกบอ ข้ามชิดถูกต้อง ต่อไป cos ชิดข้าม เฮ้ย เอ้ย ไม่ใช่ ชิดฉาก ชิดฉาก ข้ามมุมฉาก ชิดฉาก ข้ามฉาก ชิดฉาก เอ้า ก็ยังถูก เพราะฉะนั้นตอบได้เลยปะ cosec cosec เป็นส่วนกลับของอะไรนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 cosec เป็นส่วนกลับของ ไซน์ very good ไซน์ ถ้าไซน์ข้ามฉาก cos ก็ต้องเป็นฉาก cosec ก็ต้องเป็นฉากข้าม แต่อันนี้มันดันมาเป็นฉากชิด ถูกบอ ไม่ถูกนะจ๊ะ ตอบ 4 นะคะ ต่อไป ค่าของ tan 30 แล้วก็ cos 0 โอ้ my god tan เราใช้นิ้วเนาะ มือ tan 30 พับนิ้วชี้ใช่ปะ พับนิ้วชี้ แล้วก็ดูได้เท่าไหร่คะ เอา root บนส่วน root ล่างได้ root 1ส่วน root 3เนาะ มันก็คือ เดี๋ยวขอยกมาเขียนตรงนี้ มันก็คือ 1ส่วน root 3ใช่ไหม คูณกับ cos 0พับนิ้วก็คือนิ้วโป้ง cos 0ดูค่าเท่าไหร่ลูก ดูค่าข้างล่างถูกไหม ใส่ root ด้วยก็คือ root 4ส่วน2นะ ไซน์กับ cos ส่วน2เสมอนะคะ tan จะเอาใส่ root ทั้งนิ้วที่เหลือทางซ้ายแล้วก็นิ้วที่เหลือทางขวานะคะ เอา root นิ้วซ้ายส่วน root นิ้วที่เหลือทางขวานะคะ ก็จะได้เป็นอะไรลูก root 4ส่วน2ซึ่ง root 4ส่วน2มีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นเราจะได้1ส่วน root 3คูณ1ก็ตอบเลยคะ1ส่วน root 3จ้า ง่ายมากแม่ ต่อไป cos 60ลบไซน์30 cos 60พับนิ้วอะไรลูก 60พับนิ้วนางใช่ไหม พับนิ้วนางจะได้อะไรคะ root 3ส่วน โอ้ ขอโทษค่ะ ได้เลยคะ1ส่วน2 cos 60ได้1ส่วน2แล้ว sin 30ล่ะ sin 30ก็พับนิ้วชี้ก็ได้อะไรลูก1ส่วน2เหมือนกันตอบเลยคะ0จบ นี่เสร็จละ นะคะต่อไป เอาข้อมูลตรงนี้ไปตอบข้อ7กับ8เอา tan A ได้3ส่วน4 A อย่าไปตกใจเขาให้หาอะไร sin A ใช่ป่ะให้ข้อ7และข้อ8ก็คือข้อนี้2ข้อนี้ ก็จัดไปเลยสิคะง่ายมาก tan คืออะไร sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด tan คือข้ามและชิด นี่ให้ข้ามกับชิดมาไงฮัลโหลเพราะฉะนั้นข้าม4ชิด ข้าม3ชิด4อีกด้านหนึ่งต้องยาวเท่าไหร่5ใช่ป่ะ3 4 5ไงเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า เนี่ยอ่ะสมมติวาดเลยก็ได้อ่ะ สมมติเอา A อยู่นี่ข้ามคือ3ชิดเป็น4แบบนี้ สมมุติขึ้นมา A เนี่ยมุม A เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากก็ต้องยาว5เราจะหาไซน์ง่ายมากหาไซน์คืออะไรข้ามฉากก็ข้ามรู้แล้วไงคือ3ชิดคือ4เพราะนั้นฉากคือเท่าไหร่ลูกฉากคือ5ใช่ปะอันนี้ฉาก ฉาก5ก็ตอบเลยคะ ข้ามฉากก็คือ3ส่วน5เสร็จแล้ว นี่3ส่วน5ต่อไปเนี่ยเนาะไซน์คือข้าม ส่วนด้วยฉาก ข้ามคือ3 3ฉากคือ5จบค่ะ3ส่วน5นะคะไปต่อ sec กับ cos sec กับ cos นักเรียนลองคิดดูนะ sec กับ cos อะมันดันเป็นส่วนกลับกันนักเรียน มันเป็นส่วนกลับกันอะเพราะฉะนั้นถ้าจับส่วนกลับมาคูณกันอะแม่งจะได้1เว้ยอย่างเช่นอะครูมายมาดู1ส่วน2สมมุตินะ อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับเลขในนี้นะสมมุติขึ้นมานะ1ส่วน2อีกตัวหนึ่งส่วนกลับของมันก็คือ2ส่วน1ปะ ซึ่งมันคูณกันยังไงมันตัดกันหมดอะมันจะได้เท่ากับ1อะไม่ว่าจะเป็นเลขชุดอะไรก็แล้วแต่3ส่วน4 4ส่วน3แบบเนี้ยตัดกันออกมามันจะได้เท่ากับ1เว้ยหรือจะเป็นแบบ100ส่วน2กับ2ส่วน100เนี่ยเห็นป่ะมันตัดกันหมดมันจะได้เท่ากับ1เพราะฉะนั้นถ้าเอาเซกคูณกับคอสก็ตอบ1เพราะมันคือส่วนกลับของกันและกันนะคะอ่ะต่อไป อุ๊ยลองดูสิเอานิ้วมือข้างซ้ายขึ้นมาคอสอะไรนะได้ 0.5 คอสอะไรได้ 0.5 นักเรียนลองพับดูค่ะ คอสมันต้องเหลือแค่1นิ้วอะใช่ป่ะ 0.5 มันก็คืออะไรคะ1ส่วน2ถูกไหมอ่ะดูดิ คอสเท่าไหร่ข้างขวามันถึงจะเหลือ1ก็ตอบเท่าไหร่คะ60แค่นั้นเอง นะก็คือคอส60ได้1ส่วน2นะคะต่อไปอุ้ยตารางง่ายมากตารางง่ายมาก ทำให้ดู2ข้อพอนะ ค่าของไซน์15 เองก็ไปดูเลยค่ะ 15 คือองศาอยู่นี่ ค่าของไซน์คืออะไรตัวแรกเนาะ ช่องที่2เป็นคอสเนี่ย แล้วช่องที่3เป็นแทน โอเคปะ อ่ะไซน์15ตอบเลย 0.259 นี่ ต่อไปไซน์อะไรนะ เอาคอสดีกว่าข้อ15 คอสอะไรนะได้ 0.574 เองก็ดูเลยค่ะ 0.574 นี่ฮัลโหล นี่ตอบเลยค่ะ 55 องศา เนี่ย อารมณ์อย่างเงี้ย โอเคไหม ลองไปหัดทำ แล้วบังเอิญเขามีข้อ 17 18 มา แม่เอ้ย เป็นค่าประมาณ เนาะ คอส60 ลบไซน์15 เอ้ย ขอโทษ แทน60 ลบไซน์15 ทำให้ดูข้อ1ข้อ1ไปทำเอง แทน60ได้เท่าไหร่เองไปดูนี่แทน60ได้อะไร 1.732 เองตั้งเลย 1.732 ลบกับไซน์15 อ้าว ก็เมื่อกี้นี้เนาะ 0.259 เวลาบวกลบทศนิยมนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกัน 1.732 กับ 0.259 แล้วก็ลบเลขธรรมดาจ้า 2 ลบ 9 ได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไปเอามาค่ะ อันนี้ 3 ก็จะเหลือ 2 อันนี้ได้ 12 ก็จะลบกันเหลือ 3 2 ลบไม่ได้อีก อ้าว ไปจ้า เอา 7 มา 7 เหลือ 6 นะคะ ตรงนี้ได้ 12 ตรงนี้ได้ 7 แล้วก็ 6 ลบ 2 ก็จะเหลือ 4 1 ลบ 0 เหลือ 1 ตอบเลยค่ะ 1.473 โอเคไหม อีกข้อหนึ่งลองไปทำดู บวกก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วต่อไปมาเริ่ม อีก 2 ข้อนะคะของตรีโกณ เขาบอกว่าอะไร โจทย์ข้อนี้ต้องการหาความสูงของต้นไม้ ว่าต้นไม้สูงประมาณกี่เมตรนะคะ ในข้อ 19 แล้วก็ข้อ 20 หาว่าตึกหลังเนี้ยสูงกี่เมตร โห คล้ายๆกันเลยนะเรียน ถ้าเราให้รูปมาด้วยง่ายมาก ง่ายมาก หมูตุ๋นต้องการอะไร ทราบความสูงของต้นไม้ซึ่งวัดเงาได้ 15 เมตร แนวสายตาหมูตุ๋นเนี่ยนะมองไปถึงยอด แสดงว่าเป็นมุมเงยเนาะ ทำมุมเท่าไหร่ 50 องศา กับแนวเส้นระดับสายตาพอดี ถ้าระยะจากพื้นถึงตาหมูตุ๋นเนี่ยคือเท่าไหร่ ตรงเนี้ย 170 เนาะ ก็คือ 1.7 เมตร เนาะ เพราะโจทย์เป็นเมตรหมดเลยเนาะ ทำเมตร เปลี่ยนเซนให้เป็นเมตรนะคะ เขาถามว่าต้นไม้สูงเท่าไหร่ เอาละ เริ่มเลย เงาทอดยาวมา 15 เมตร จากรูปเขาให้มุมฉากมาด้วย เพราะฉะนั้นเราใช้พีทาโกรัสเข้ามาช่วยได้ เงาทอดมาเงาดันเป็นมุมฉากพอดีเลิศปะ เลิศนะ นี่ ระยะจากนี่ ยาวไปถึงนี่ เท่าไหร่นะกี่เมตรนะ 15 เมตร แล้วหมูตุ๋นจากพื้นถึงระดับสายตาหมูตุ๋นคือ 1.7 เมตรนะคะ ถึงนี้ 1.7 เมตร อ่ะ เริ่มโจทย์หาด้านนี้ ด้านนี้ ให้สังเกตนะจ๊ะ ตาหมูตุนอยู่นี่ มองขึ้นไป อุ้ย ใช้อะไรจ๊ะ นี่มุมอยู่ตรงนี้นะ 50 องศา ดูนะ ข้าม ฉากใช่ปะฉากอยู่นี่นะ ตรงข้ามมุมฉาก ชิด อุ๊ย แสดงว่าต้นไม้ของเรามันอยู่ด้านข้ามใช่ปะ แล้วตรงนี้เป็นด้านฉาก แล้วตรงเงาเนี้ยมันเป็นด้านชิดเว้ย ข้ามฉากชิดเรารู้หมดแล้ว เฮ้ย แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือด้านอะไร ด้านข้าม สิ่งที่โจทย์ให้ความยาวคือด้านชิด เฮ้ย อุ๊ย แม่ไมกอด ข้ามชิด เราต้องใช้อะไรล่ะ แทน 50 เอ้าทำไม 50อะครู ก็นี่ไงเขากำหนดมุมมาให้ 50 องศา แล้วยันมาให้ตรงนี้อีกเนี่ย ก็คืออะไร แทน 50 องศาจะเท่ากับอะไรคะ ข้ามชิดใช่ไหม ข้ามยาวเท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะให้เป็น AB ตามโจทย์ให้มานะชิดคือเท่าไหร่คะ 15 แทนค่าไป แทนให้มาประมาณ 1.192 AB ยังไม่รู้ติดไว้ แล้วตรงนี้ก็เป็น 15 ใช้หลักการแก้สมการทำธรรมดาเลย AB มันอยู่ข้างบนเนาะ AB มันอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นย้าย 15 ที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาโดยการคูณกัน AB ก็จะมีค่าประมาณค่ะ ขอโทษนะคะ ตรงนี้เป็นค่าประมาณ ได้เท่าไหร่คะ 1.192 คูณกับ 15 แบบนี้ แล้วหนูก็คูณเลยค่ะ ในข้อสอบเราไม่ได้ให้ไม่อนุญาตให้เอาเครื่องคิดเลขเข้าไปใช่ปะเพราะฉะนั้นเริ่ม 1192 อย่าลืมนะทศนิยม 3 ตำแหน่ง คูณ 15 หนูก็ตั้งคูณไปจ้าหวานๆ คูณเลขธรรมดาลูก เริ่ม อย่าลืมนะทศนิยม 3 ตำแหน่ง ก็คูณเลยค่ะ 5 2 10 0 ทด 1 45 9 5 45 ทด 1 เป็น 6 ได้ 46 ใช่ปะใส่ 6 ทด 4 1 คูณ 5 เป็น 5 ทด 1 เป็น 9 5 1 5 ต่อไป 1 คูณข้างบนมันก็ได้ตัวมันเอง 2 9 1 1 ก็จะได้ 0 8 8 5 เป็น 6 เป็น 7 นะคะ นี่ ก็คือบวกเลขกันลงมาเนาะ นะคะ 0 ดึงลงมาเนาะ อันนี้บวกกัน ได้แล้วจ้ะ 0 6 บวก 2 เป็น 8 9 บวก 9 18 ใส่ 8 ทด 1 5 แล้วเป็น 6 เป็น 7 นะคะ เป็น 1 ได้แบบนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่งนับ 1 2 3 เราใส่จุด มันจะได้ 17.880 นะ ตรงนี้ได้ 17.880 17.
17.880 นะคะ แบบนี้ ซึ่งเราอย่าลืมนะว่าต้นไม้กับพื้นเท้าเรามันอยู่ระดับเดียวกัน เราต้องเอาไปบวกระยะความสูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ สูงเท่าไหร่ลูก 17.880 บวกกับ 1 จุดอะไรนะ 1.7 ใช่ป่ะ 1.7 ก็จะได้คำตอบละ นี่หนูก็เอามาตั้งต่อ 17.880 บวกด้วย 1.7 แล้วเติม 0 เข้าไปข้างหลัง อย่าลืมนะ สำคัญตั้งจุดให้ตรงกัน 0 8 5 อันนี้ทด 1 นะคะ 7 8 9 ได้ 19.58 19.58 ตอบข้อ 3 แบบนี้นะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งลองไปทำเองนะจ๊ะ ข้อ 20 ลองไปทำดูนะคะ ไม่ได้ตรงไหนไม่เข้าใจมาถาม ส่งมาก็ได้ว่า เอ้ยครูไม้หนูทำแบบนี้ถูกไหม อารมณ์แบบนี้นะคะ ส่งมาถามได้นะจ๊ะ โชคดีค่ะ เดี๋ยวเหลืออีกคลิปหนึ่งเนาะ ก็คือคลิปวงกลมนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเนาะ ข้อ 21 ถึง 40 ถึง 30